ทำไมพี่สาวเธอถึงบอกว่าเธอเป็นทอมอะ พิสูจน์หน่อยนะ โอ้โห โอ้
นี่อย่าบอกนะว่าไปเตะแฟนพี่แกมาอีกแล้วอ่ะ
หืมคนนี้มาลามปามด้วยนะเจ๊
แกนี่มันแรงจริงเลย มีฉันอยู่นะคนที่แกจะเอาน้องสาวด้วยนะ
คนอย่างกูเนี่ยชอบใครก็ได้เว้ย
ฉันจะไปไหนมันก็เรื่องของฉัน
ก็พี่เป็นห่วงไงนี่ถ้าหนูมีความเป็นผู้หญิงสักหน่อยนะ จะน่ารักมากเลย อ้าว นี่ น้องสาวเดียแน่เลยอะใช่ไหม
ใช่จะทำไม
ไม่ได้จะทำไมหรอกนะ เห็นเดียเขาบอกว่า มีน้องสาวแก่นแก่นกะโหลกกะลา แต่ก็ไม่คิดว่าจะสวยขนาดนี้ พี่ชื่อนัทนะ ทำไมพี่สาวเธอถึงบอกว่าเธอเป็นทอมอะ เสียดายอะ งั้น พิสูจน์หน่อยนะ โอ้โหโอ้โห โอ้ โอ้
โอ๊ยนัท
โอ
นัท้ นัทเป็นอะไรไหมคะ
โอ้ โอ้
แชมพูทำอะไรพี่นัทเขานี่แฟนพี่นะ
เขาไวไปหน่อย
ขอโทษนะคะนัท แชมพูขอโทษพี่นัทเดี๋ยวนี้
พี่เดียเลิกพาผู้ชายเข้าบ้านได้ปะรู้ป่ะหนูโคตรเบื่อเลยอะ
แชมพู แชมพู แชมพู
น้องสาวเดียนี่ก็ดุเหมือนกันนะ ก็สวยดี
มันเป็นแบบนี้แหละค่ะ แก่นห้าวพูดจากวนที่สำคัญมันไม่ชอบผู้ชายด้วย
หน้าบูดเป็นตูดลิงอย่างเงี้ยทำอย่างกับไปเตะตูดใครมางั้นแหละ
ก็เตะมาจริงๆนั่นแหละเจ๊ พูดแล้วยังไม่หายคัน
คันตีน <laughs> นี่อย่าบอกนะว่าไปเตะแฟนพี่แกมาอีกแล้วอ่ะคนนี้คนใหม่เหรอ
หืมคนนี้มาลามปามด้วยนะเจ๊
อือพี่ว่านะแชมพูอ่ะต้องคอยหาใครสักคนไว้คอยปกป้องดีกว่าป่ะ เขาอาสานะจ๊ะ
อย่ามาแย่อารมณ์ไม่ดีอยู่เดี๋ยวก็เตะไส้แตก
มันดุจัง
เป็นอะไรไปสาวน้อย แรงจัง
พี่กันไม่เข้าใจหนูหรอกถ้าหนูไม่ทำตัวแรงๆแบบนี้นะพวกมันก็คิดว่าหนูเป็นของเล่นน่ะ
อ้าวยูนิค โอ้โห นี่ช่วงนี้เองหล่อขึ้นนะ
ขอบคุณครับพี่
ไปทำอะไรกับหน้ามาปะเนี่ย
อันเนี้ยเขาไม่ได้ทำอะไรเลยหน้าเดิมๆธรรมชาติตั้งแต่เกิด
งั้นก็ทำซะบ้างนะ
โอ้โหอยู่ใกล้ก็ไม่ได้ ต้องไปทำหน้าแล้ว
ร้อน
อ้าว เมื่อวานหนูไปไหนมา มืดแล้วก็ยังไม่กลับบ้าน พี่เองก็อุตส่าห์รอ รอจนพี่ต้องกลับไปก่อนอ่ะ
ฉันจะไปไหนมันก็เรื่องของฉัน ไม่เกี่ยวกับใคร
ก็พี่เป็นห่วงไง นี่ถ้าหนูมีความเป็นผู้หญิงสักหน่อยนะ หนูจะน่ารักมากเลย
อย่านะเว้ย
หยุดนะแชมพู ทำท่านักเลงอีกแล้วนะ แกใจอะไรนักหนากับพี่นัทเขาฮะ เมื่อไหร่แกจะทำตัวเรียบร้อย เป็นผู้หญิงสักที
แล้วเมื่อไหร่พี่จะทำบ้านให้เป็นบ้านสักที นี่มันบ้านของพ่อกับแม่นะ ไม่ใช่ผู้ชายที่ไหนจะมาเพ่นพ่านก็ได้อะ
นี่แกว่าพี่เหรอ
ไม่ได้ว่า ฉันแค่บอกความรู้สึกของฉัน
แชมพู แชมพูกลับมานี่นะแชมพู
แชมพูเขาอาจจะไม่ได้ชอบผู้ชายแบบที่เดียวว่าก็ได้นะ เสียดายความสวยอะ
มันก็เพิ่งเป็นแบบนี้ไม่กี่ปีนี่หรอกค่ะ
อืม กินซะ เห็นนั่งตรงนี้มาตั้งแต่เช้าแล้วนี่
กินไม่ลง หนูเหนื่อย
เหนื่อยเรื่องอะไร ทะเลาะกับแฟนเหรอ เฮ้ยผู้หญิงคนไหนมาทำให้แชมพูสุดหล่อต้องอกหักวะเนี่ย
พี่กันบ้าปะเนี่ย หนูก็ผู้หญิงดีๆนี่แหละ หนูแค่กลัวผู้ชายหลายๆคนที่พี่เดียเขาพาเข้ามาในบ้านอะ
พวกนั้นมันหลีเธอเหรอ
อืม
ก็เลยต้องทำตัวเป็นทอม
หนูก็ทำตัวแรงๆปากหมาไปงั้นแหละ แต่มันก็รู้สึกปลอดภัยนะ ทั้งที่จริงๆแล้ว แม่งโคตรกลัวคนพวกนั้นเลย
พี่เข้าใจนะ ว่าแชมพูต้องทำตัวให้เก่ง ให้เข้มแข็ง แต่ไม่ต้องกับทุกคนก็ได้ โดยเฉพาะคนที่เขาคิดดีกับหนู สรุปจะกินไหม
กินดีหิวจะตายอยู่แล้ว
เออกินไป
ได้อะไรอ่ะ
ได้เหรอ ไม่
อร่อยนะเนี่ย เอามาแบ่งกัน
ไม่เอา พี่อิ่มแล้ว
ดูหนังเสร็จก็น่าจะหาอะไรกินก่อนไหมล่ะหิวจะแย่อยู่แล้วเนี่ยไม่รู้จะรีบกลับบ้านมาทำไมอ่ะ นัดมองหาอะไร
อ๋อ เจ้าแชมพูไม่อยู่เหรอ
ถามถึงมันทำไม มีอะไรหรือเปล่า
คิดมากเลยเดีย ก็แค่ถามเฉยๆอะ
แล้วที่เคยชมว่าแชมพูสวย แค่ชมหรือว่าชอบ
ก็คนสวยอะมันก็ต้องชมได้ชอบได้ไม่ใช่เหรอ
แต่นั้นมันน้องสาวฉันนะนี่แกกล้าชอบได้ยังไงฮะ แกกล้าชอบได้ยังไงนะฮะ
แล้วมันชอบไม่ได้เหรอวะฮะ
แกนี่มันเลวจริงเลยมีฉันอยู่นะคนที่แกจะเอาน้องสาวด้วยนะ
มึงจำไว้เลยนะ คนอย่างกูเนี่ยชอบใครก็ได้เว้ย
แกกล้าตบฉันเหรอไอ้เลวไอ้ดัชไอ้บ้าเอ้ย
เฮ้ยนี่เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย ต่อยกูเหรอฮะ กล้าต่อยกูเหรอ
ไอ้นะ
อ๋อ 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 โอ้โห
เราต้องรีบแจ้งความมันก่อน
โอ้
ขอบคุณกันมากเลยนะที่มาช่วยฉันทัน ฉันไม่คิดเลยว่านัทมันจะทำตัวเลวคิดไม่ดีกับแชมพู
แชมพูเขาเครียดนะ ที่กลับบ้านไปแล้วต้องเจอสายตาแฟนเดียมองเขาแบบนั้นน่ะ
และที่สำคัญ เดียก็ไม่ได้มีแฟนแค่คนเดียวใช่ไหมล่ะ
ฉันก็ไม่ทันได้สังเกต ฉันไม่คิดเลยว่าจะมีคนชอบผู้หญิงที่ทำตัวห้าวๆเป็นผู้ชายแบบแชมพู
เดีย แชมพูเขาไม่ใช่หญิงรักหญิงนะ เขาแกล้งทำเพื่อความปลอดภัยของตัวเขาเอง เพราะเขาคิดว่าความเข้มแข็งจะช่วยเขาได้
ผู้ชายนี่เวลามันเลวมันเลวไม่เลือกจริงๆนะ
สงสารแชมพูมันนะที่ต้องมาอยู่ร้านเจ้ทุกครั้งที่แฟนเดียมาเลยอะ ผู้หญิงยังไงก็คือผู้หญิงวันยังค่ำยังไงก็แพ้ผู้ชาย
โอ้ยโอ้ยเจ็บจังเลย มาทำไม
ก็ไม่เสมอไปนะเจ๊ ดูนู่นดิ
โอ๊ย
มามามา
ชนะแล้วโดนแน่
กล้าเหรอ
ก็ได้อะ โอ๊ยโอ้โหแล้วดีดจริงด้วย
อีกรอบอีกรอบ
มามา โดนอีกแน่อันนี้ตาที่ขอนะมา เอ้าน่ะขี้งอนอีก เดี๋ยวดิดโอ้ยเจ็บจี๊ด ไม่ยอมหรอกมา
ไม่ยอมใช่ไหม
ต้องโดนบ้างแหละ อันนี้ชนะแล้วนะ มา
ให้ดิ กล้าเหรอ
ก็ได้อะ โอ๊ยโอ้โหแล้วดีดจริงด้วย
อีกรอบอีกรอบ
มามา โดนอีกแน่อันนี้ตาที่ขอนะมา
พูดได้ยังไม่หายคัน
คันตีน <laughs> นี่อย่าบอกนะว่าไปเตะแฟนโอ๊ย เจเดียจะเรียกเจเดียตลอด
แล้วที่เคยชมว่าแชมพูสวย แค่ชมหรือว่าชอบ
ก็คนสวยอ่ะ มันก็มีสิทธิ์ชอบแล้วก็ชมไม่ได้อะไรวะ เออมา
ไอ้ใหญ่ปะ
นี่ถ้าหนูมีความเป็นผู้หญิงสักหน่อยนะ หนูจะน่ารักมากเลย
เฮ้ยอย่านะเว้ย
หยุดนะแชมพู ทำท่าอะไร ฉันไม่คิดเลยว่าจะมีคนชอบผู้หญิงที่ทำตัวห้าวๆเป็นผู้ชายแบบแชมพู
แชมพูเขาไม่ใช่หญิงรักหญิงนะ แต่เขาต้องทำแบบนั้นเพราะเพื่อเขา แข่งทำ
และที่สำคัญ เดียก็ไม่ได้มีแฟนแค่คนเดียวใช่ไหมล่ะ
ฉันก็คิดไม่ถึงเหมือนกันอ่ะฉันก็ไม่ทันสังเกตนะคะ